บ้านเดี่ยวสุดหรู ซีรีส์ใหม่ พื้นที่ใหญ่ ใกล้คลับเฮาส์อีกด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชม บ้านเดี่ยวสองชั้น ติดถนนเมน ภายในบ้านจอดรถได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ จอดรถได้ถึง สาม คันกันเลยทีเดียวค่ะ หน้าบ้านก็กว้างมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีเพื่อนมาหาก็สามารถจอดรถได้สบายๆเลยค่ะ พิกัดอยู่ที่ TheCity สุขุมวิทอ่อนนุช ขนาดเนื้อที่ของบ้านหลังนี้นะคะ แปดสิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน หลังนี้นะคะมี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้านให้ด้วยนะคะ
พร้อมห้องน้ำภายในตัวให้ด้วย
และพร้อมของตกแต่งห้องครัวให้อย่างดีเลย ใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ต้องชอบบ้านหลังนี้มากๆแน่ๆเลยค่ะ สามารถฝึกเป็นเชฟได้เลย มีแอร์ให้ทั้งหลังเลยค่ะ สามารถเปิดให้เย็นฉ่ำได้สบายมาก บ้านหลังนี้นะคะเหมาะกับการอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ หมู่บ้านสงบ เรียบหรู ดูดีสุดๆ สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการนะคะ ก็จะมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบ